Reuters โมเดล Wyckoff เชื่อถือได้หรือไม่และราคา Bitcoin จะเป็นอย่างไรต่อไป ในช่วงที่ตลาดคริปโตซบเซากินระยะเวลามาอย่างยาวนานร่วม 4 เดือนหลังจากราคา Bitcoin หลุดระดับ $60,000 เมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาปัจจุบันเราได้เห็นราคาของ Bitcoin ขึ้นมาทดสอบระดับ 41,000 ดอลลาร์สิ่งนี้อาจทำให้นักเทรดคริปโตใจชื้นขึ้นมาบ้าง แต่นอกจากนั้นแล้วหากมองให้ลึกลงไปเราจะพบว่าการเคลื่อนไหวของราคา Bitcoin ทั้งในช่วงตลาดขาขึ้นก่อนทำ ATH และตลาดในปัจจุบันดูเหมือนจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับทฤษฎีชื่อดังที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในช่วงนี้ Wyckoff ทฤษฎีของ Wyckoff นั้นเป็นกระแสโด่งดังอย่างมากในช่วงตลาดขาลงและช่วงนี้ เนื่องจากเมื่อนำภาพการเคลื่อนไหวของราคา Bitcoin มาเทียบกับตำราของ Wyckoff ดูแล้วมันแทบจะตรงตามกราฟในทฤษฎีของ Wyckoff ทำให้เป็นที่ฮือฮาและเกิดการโต้เถียงกันเป็นอย่างมาก วันนี้เราจะไปรู้จักกับทฤษฎีดังกล่าวกัน Wyckoff Theory กับราคา Bitcoin ที่เคลื่อนไหวราวกับแฝด Wyckoff Theory นั้นเป็นทฤษฎีการวิเคราะห์ราคาทางเทคนิคที่โด่งดังของนายริชาร์ด เดมิล Wyckoff ผู้บุกเบิกการวิเคราะห์ทางเทคนิคในช่วงก่อนศตวรรษที่ 20 หรือ 100 กว่าปีที่แล้วจากการศึกษาพฤติกรรมของนักลงทุนรายใหญ่ที่มักเอาเปรียบนักลงทุนรายย่อย ซึ่งจากประสบการณ์และองค์ความรู้ของเขานั้นทำให้เขาได้สร้างสถาบันสอนการลงทุนโดยเนื้อหาที่สำคัญและมีชื่อเสียงมากที่สุดนั่นก็คือการอธิบายการเคลื่อนไหวของราคาในระยะสะสม Accumulation และระยะแจกจ่าย Distribution และหากย้อนกลับไปดูการเคลื่อนไหวของราคา Bitcoin ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจะพบว่ามีรูปแบบลักษณะคล้ายคลึงกับทฤษฎีของ Wyckoff ในระยะแจกจ่าย Distribution จนน่าตกใจโดยในทฤษฎี Distribution Wyckoff Event หรือระยะแจกจ่าย Distribution นั้นจะถูกแบ่งออกเป็น 5 เฟสด้วยกันดังนี้ เฟส C เป็นเฟสที่การพุ่งขึ้นของราคาเริ่มชะลอตัวลงมีการซื้อขายในกรอบซื้อขาย เป็นสัญญาณเตือนว่ามีกำลังซื้ออ่อนแรงและมีแรงขายทำกำไรเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้มีการกลับตัวของราคาในอนาคต เฟส Z ในระยะนี้จะเริ่มเป็นการทำกำไรทยอยเทขายของนักลงทุนรายใหญ่ แต่จะเทขายเพียงบางส่วนเท่านั้น ทำให้การเคลื่อนไหวของราคามีลักษณะ sideway และมีสัญญาณบ่งบอกว่าจะมีแนวโน้มเข้าสู่ขาลง เฟส C ในเฟสนี้จะเป็นการทดสอบแรงซื้อว่ายังคงมีอยู่หรือไม่ หรือจะมองว่าเป็นกับดักกระทิง bull trap ก็ได้เช่นกันเฟส D ถือเป็นช่วงที่มีแรงซื้อเข้ามาทดสอบเป็นรอบสุดท้าย แต่จะมีแรงเทขายอย่างต่อเนื่องมาสู้กัน แต่ทุกครั้งก็จะเกิด new low และแม้จะมีการฟื้นตัวบ้างแต่เป็นการฟื้นตัวเพื่อลงต่อทำ กดอ่านข่าวโมเดล Wyckoff เชื่อถือได้หรือไม่และราคา Bitcoin จะเป็นอย่างไรต่อไปต่อที่ Siamblockchain